ท้องหรืออิ่ม
หลาย
ประมาณนั้นเนาะ
จั่งซี้ล่ะแต่เว้าหยังเกินก็ได้
ก็แต่ว่า กูมันเงินแต่เนาะยังคือเก่ากับตลกอยู่เนาะ
ของแท้เลย
เอาเอามาอันนี้เป็นรถ
นี่ใส่เหตุแล้วเนี่ย
บรร
เออ
บรรพบุรุษต้องรักษาไว้เลย ต้องรักษาไว้
อันกันบ่อยกันบ่อยว่ามีเล้าพี่แล้วได้เนาะ
มาเด้อมากินข้าวพี่น้อง
เว้ย
น้อยบึงเนาะ
ต้องรักษา
ไปเว้าซื้อซื้อ
รักษาของเก่า
ฮู้บ่น้อว่าอ้ายคิดฮอดเจ้า ว่าอีเหลือเถือดเท่าไว้แบกทุกข์ทวี เพียงคิดไว้หากว่าโอกาสมี
ตอนตายยังมาจับ
สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เฮามากินข้าวอยู่บ้านมะยาไลพ่อคนดังสองท่านนะครับปูชนียบุคคลแห่งวงการบันเทิงหมอลำของเฮาครับพ่อพญายบึงมะยายบึงกับพ่อน้อยมอไซค์พุ่นน่ะโอ้ยโดนที่ปีหนจะได้พ้อกัน
มาเด้อมาสันข้าว
สันเข่าติพ่อได้หยังสันน้อเนื้อสิงโตบ่นี่
มาครับมามามา
อืม
เจ็ดสิบตัว
โอ้ขวดหยังน้อเนาะ <laughs> พ่อเบิ่งยำได้อยู่ตินั่นน่ะ
วิเลียขืนเลย
เรื่อยๆคืนเอาโอ้ยเนาะ
บ่ต้องยำให้มันเสียเวลา
แม่นบ่พ่ออันพ่อเบิ่งนี่ก็ติดตามมาเบิ่งดีดีเด้ อันอันตะตลกบ่ค่อยได้เว้าแต่ว่านั่งอยู่คนก็หัวนั่นแหมเฮ็ดจั่งใดคนจั่งหัวนั่งเมื่อคืนเขามาซ้อว่าจั่งซี้ล่ะยายเบิ่งออกมาเล่นตลกเลาบ่ได้เว้าหยังเลยเลาปูสาดนอนแล้วคนก็หัวขวนเลา เพราะว่าเมื่อคืนนี่บ่ได้ไปเมื่อยหลายพี่น้องบ่ได้ย่างออกไปวัดเลย เจ้าว่าแจ้งถึงซื่อๆจะว่าฝนตกห่ำเพิ่นนะครับเมื่อคืนนี้ทีมงานเอ่อใจเกินร้อยแสดงอยู่ที่บ้านน้ำใสอำเภอจัตุนะครับบ้านมะยะไลนะครับ พวกหมู่กอดก็มาอยู่นี่ได้สามคืนสามเด้อเนาะสามหรือสี่ฮึ
ประมาณ
ประมาณสามคืนนี่แหละพี่น้องยามเช้ามาสืบสาวเล่าเรื่องไปแล้วมะยะไลเป็นดองกับพ่อน้อยมอไซค์พะนะเมื่อวานเพิ่น <laughs> เพิ่นไป <laughs> เพิ่นไปถามหากันเมื่อวานนี่บ่เห็นเช้ามาก็เลยได้อั่นชวนพ่อบึงมากินข้าวกินน้ำอยู่เรือนแม่ไลนะครับพ่อบึงนี่เป็นคนอำเภอเดียวกันกับกอดเด้
กระจาย
คนกะไส
บ้านไหน
กอดอยู่บ้านแก่
แกเลย
บ้านแก่บ้านบ่อเฮานี่แหล้ว
แกนี่ให้แกเปะ
แก่นี่แหล้วแก่บ้านบ่อนี่ใกล้ๆนี่
บ้าน โอ้แกอันว่าบ้านพระแดงนี่
แม่น
อืม
พูดกันเด้อพูดกันจะพูดกับเจ้าเด้อ
คนคนกะไส
ค่อยว่าค่อยจากันเด้อ
ลูกแก้ไปแล้ว
ฟังเบิ่งอันคลิปคลิปพ่อลำกสิณโอ้พ่อบึงก็ลำกสิณเป็นตั่วนี่ว่า
เอานี่เตี๋ย
ติดตามอีก ฮะ เอาเบิ่งอยู่เดะเพิ่นเอาหยังลงก็เบิ่งตลอดเด้อแต่เฮ็ดแต่เฮ็ดคลิปนำหัวหน้าบอยใหม่ๆ
อันนอนอยู่ก็เอาลงไปเลยนะเขาบ่ฮู้จักเรื่องราวก็เอาลงมาเป็น
เจ้าทองละแม่พอ
เออ
เจ้ามีความดังแม่
พู้นน่ะ
พอ
พอคำจะเว้านำข่อยมาหันก็ถือใจคือว่าเจ้าเฒ่าแหมคันว่าข่อยเฒ่าก็ดีใจ
คน
แม่นบ่
คันว่าบุญหลายยังได้เฒ่า
แห
โอ้ถ้าผู้บ่ได้เฒ่า
ผู้บุญบ่หลายบ่ได้เฒ่าแหมไปก่อนแหม
เออ
ไอ้กู
แม่นความเลา
มุกหลายหลายกูดิจิ้มอยู่อยู่บ้าน
หมอลำใจเด็ด
เอาคนจีน้อยกินแหนเหมือน
เออ
มุกหลายหลายมุกหลายอีหลีนี่
เดี๋ยวนี้ บ่มีผู้กินนี้นี่อันนี้
หัวหน้าเราบ่ทันแหม
หมด อันหมดแนวเฮ็ดก็อื้อหือเอาติ
ด่าด่าอ่อนหัวหน้าแหมหัวหน้าเราบ่ทันเนี่ยเจ้บึง
เอาเอาไปทางคุณลูกเอามาใครแม่สิไปปอกให้นะ
บ่เอาบ่
เอาไปไหนก็ว่าออกจากงีบมันสุเสียขากัน
เออไปหั้นล่ะเขาสิหยังไปหั้นล่ะ
โอ้ยพี่น้องข่อยคือบ่กินอิหยังเขา
เฮ้ยบ่ได้ยากจังมีได้ค่อย
ลมเข้าท้องเลาก็อิ่มดอกแม่อะไร
นั่นซั่นจังซั่น
เอออย่ามายากน้ำกูเถอะสู
นั่น
กินให้มันอิ่ม
แน่แน่แน่มึงบอกกันได้มึงเดี๋ยวเดี๋ยวเธอเอาไปกัน
เดี๋ยวก่อน ไปหอดมึกซับมึกขึ้นอยู่เนาะ
เนี่ย
ฮะ
ไปหอดยางบางสองโน่ยแหละผู้เดียวกลับไปกลับมากลับไป
ติ
เอามีแตะลูกแตะหลานเอา
กลับมา
มีแต่ย่างบ่
ไป
ย่างอย่างเดียวติ
ยางโซ่โต
ย่างหามัน
เรา
แบบแบบ
เหมือนตัว
เราเป็นคนจังซี่
เว้ปานกับเทย
เรามีความจริงใจกับศิลปิน
เออ
ยางออก
เราจะเป็นสิเด้อีหลี
สาวแจ็กกี้ประกาศว่าจั่งใดเกาะ
นี่ นี่
จากเรากูลงไปเห็นแตะว่าไฮโลมันน่ะ
เจ๊กี้เมาอยู่ตลอดแม่แม่งอันพี่น้องกูไม่จี้แต่เราอะ
เฮ้ย จากแล้วตุกไปบ่รู้เรื่องเอามาใครแม่สิไปปอก
อีนี่พี่น้อง
เอามา
เขาสิปอกเอาเด้อ
เอามาโลดแม่สิไปเฮ็ด
เออเอาให้เลาเอาให้เลาเอาให้เลา
เจ้าเป็นน้องกับเราอีหลีบ่โอ
บ่เป็นด้อกซ้ำเจ้าสอบไป
ย
หายแล้ว
นั่นละ
ก็เลยว่าบอกกับมันเนาะอยู่หลังอ่ะเอาอันนี้ อันนั้นนี่อันอันนั้นอันเอี่ยพอยายจอย
มันเพิ่นเว้ากัน
แต่ว่าบัดนี้ลูกกูนี่ไปเอากับ หลานเพิ่นก็เลยวางสิมาเนี่ยโอ้โหไอ้
ก็เลยเอิ้น
บ่ บ่
ก็เลยเอิ้นดองเอิ้นดองว่าพี่นางติ
ก็เรียกเพื่อนดอง ดอง อ่าโอ้ยพ่อข่อยฮะ
ค่ะ
ฮะบ่ได้ยินนี่เนี่ยเด็กคำนี้คำนี้นี่มาจากพออีหลีเด้มันมันมันขังอีหลีเด้เข้ามาฮะบางทีเขาก็บ่ได้ยินผู้ใดบอกว่าเธอได้ยินอยู่เด้อก็ว่าบ่ได้ยินไงฮะถูก
ราคายาวกว่านั้นค่ะ
ครับผมครับครูบาอาจารย์ต้องต้องคารวะเด้อของแท้เด้อของแท้เด้อนี่ของแท้มันทบุรุษนี่ดีเนี่ย
ปู ปูชนียบุคคล
มันต้องสืบทอด
แห่งวงการตลก แห่งวงการหมอลำนะครับ
อืม สืบสืบทอดมันต้องสืบทอด ต้องสืบทอดดีๆเด้
เพิ่งมาก่อนอาจารย์
เรื่องที่ โอ้ต้องสืบทอด ผู้ใดจริงใจจริงจัง มันจังที่ได้วิชาเด้จากผู้นี้พ่อก็ได้วิชาอยู่ได้วิชาอย่างเรานี่
เอา อั่นหว่าง
นะที่ที่ไว้
อาทิตย์ว่างหั้นคือว่าบ่มีแรง เป็นอิหยังเกาะพ่อ คือว่าปวดขาปวดหยังเกาะ เป็น
ปวดเรื่อยๆอะ
อ๋อ
แต่ก็เซาเรื่อยๆอะ
เป็นเรื่อยเซาเรื่อย
เมื่อยก็เซา
เออ
โอ้กูเมียเดียวกูเมียต้องพอกู
ดีอยู่ตั่วล่ะเนาะโรคอันนี้พอเป็นเล่นอยู่เดะ
กูเมีย
ประมาณว่า
ผู้ใดอยากลองมันก็ลองนั่นแหละ
ว่าพ่อบึงปวดขาคือว่าจั่งใดเกาะ
ปวดขาก็เอิ้นลูกคือตีนะ
อ๋อ ฮ้วย เป็น เป็นอยู่บ่เฟิร์ส เอ๊ย อีเฟิร์สเป็นดู๋อยู่เดะโรคผีตี๋นี่
ไปล่ะไปล่ะ
อีเฟิร์ส มื้อใดคร้านมันก็ผีตี๋แล้วเดะ ของขี้คร้านเดะนั่น
ไปล่ะบัดนี้
นั่นกินน้ำอยู่นั่น
ม
บ่ได้ข้ามมันถึงีบ่มัน
โอ้
มันเป็นบ่ลูกเป็นอยู่บ่ลูกลูกชายอืม
โรคผีตี๋พะนะ โอ้ เนาะ
สู้ๆความสุขมันอยู่กับใจเราล่ะ
อืม
แม่นบ่พ่อ
พอ
อันทำนองกาฬสินธุ์มันม่วนตั่ว
มัน
ลำเสียงใหญ่ใหญ่คอกว้างกว้างลำได้สามคืนก็คอแหบ
ว่าร้องอยู่หมดคืน
อ่า เนี่ยนี่มงไปอีกอะ
พ่อน้อยนี่คิดฮอดตั้งแต่ตอนอยู่นำกันเดะครับพี่น้อง แต่กี้มันคักแท้เดะ อยู่นำกันเต้น ปึ๊ดแต่กี้เพิ่นสิให้อยู่เต็นท์รวมผู้ชายสิอยู่พอผู้ชาย ผู้หญิงสิอยู่พอผู้หญิง บัดนี้ อั่น ไปนั่งเต็นท์รวมนำกันว่าแต่ค่ำมาแม่นโลดเนาะพ่อเนาะ คิดฮอดอยู่บ่เซาเดะ <laughs> บ่ทันได้พู้นล่ะ บ่ทันแต่งหน้าแล้ววินแล้วเดะหนิ อยู่นำกัน แต่ว่าซุมื้อนี้สุขภาพบ่ดี พ่อว่าอยากห่างแหน่แล้ว กิตติชัยก็เซาแล้ว เซาแต่ยามงานดอกหวายามบ่งานก็กินคือเก่าหั้นล่ะ
พอดีเลยว่างหามือก็ได้กินน้ำ
บ่มีไปหาไทย
เออเออ
กันดิ
แม่โอ้โอ้
แม่รถ
แม่ดองแม่ดองก็มาแม่ดองแม่ดอง
ยิ้มว่าเข้ายิ้มไม่ต้องเนาะ
กินตัวดูแลลูกเต้าเด้อ
บ่บ่บ่ค่อยสิกแล้วไปซะเป็นแม่เพิ่นแล้ว
เออดูแลลูกเต้ามากเขาก็เขาไม่ได้ที่ไปใส่บัตรเลย
กินกินกินเดี๋ยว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 ไปเซ็ตนี่มันเหมือนเจ้าสิหมื่นสิหมื่นกินน้ำยกเดี๋ยว
มีแต่หม้องเจ้าสิเมินบ่เจ้าของเมินซ้ำเที่ยล่ะ อั่นบ่าวเสน่ห์นี่เลาสิกินข้าวอยู่เรื่อยเรื่อยเดะพี่น้อง เมื่อคืนนี่ตีสามเลาก็กินคักกว่าหมู่
กินล่ะเนาะ แม่เลาหาให้กินก็สิกิน
บ่แม่นแล้วสินอน
ฮะ
แล้วสินอนปุ๊บพอมีเรื่องกินแล้วล่ะปุ๊บแล้วสิได้กินแล้วสิลุกเมื่อตาปุ๊บ
โอ้ เลาว่าเลาบ่ได้หลับเดะแม่นบ่เลาว่า เมื่อคืนบ่ได้หลับกูนอนฟังซุเว้าอยู่ร้อนว่า
นอน
เออเขากินผู้ใดว่าได้เขาไป
ผู้ใดมา
เบิ่งอีกเอ้าแฮ่น
เห็นสะโ
บ่เอาไปดอกพ่อเอาไปให้
แฮ่นเบิ่ง
เอ้ยนะพ่อ
ละ
เอ้า
ไปบ้านก็ไปมั่วหนามันเด็กน้อยเก้าเหรอ
ต้องกินเดะ แม่ไลเลาหาเลี้ยงดีมันสิขัด
กินเด้อ
มานี่มันมันเถิงเมาไป
ศรัทธาเลา คันบ่กินเลาก็เครียด
บ่กินบ่ได้ท้องขึ้น
เอาไว้ตะวันดอกมาก็หากัน
แม่
บ่ได้นอนดี
ไม่เห็น
บ่ได้นอน
ลองมันจ้อยมา
ทำนั่นละ
มา
หาไว้
เทิงร้องเทิงเต้นน่ะพ่อ
ผู้นี้ไปใหม่ครับ อั่น
ไปใหม่ปีแรกบ่ทันได้รำ
ไปใหม่ปีแรก
เดี๋ยวไปเชียร์กินใส่แล้ว
อันไหนอีก
โอ๊ย มีอะไรก็จักแม่นนั่นเนาะ เขาถามอีนี่ โอ
เกี่ยวหอม้ไม่เขาส่งมาล้อมอะ
แม่นบ่
ตัว
อั่น ส่วนหมู่เจ้าเบิ่งคลิปนี้หมู่เจ้าให้รู้ไปแล้วว่าแม่ไลเตลิดแม่ไลจัตุไลเฮโล <laughs> เลาสิลวงจั่งซี้ล่ะแม่ตุข่อยมันเป็นจั่งซี้ล่ะ ตุข่อยชินชาแล้ว ที่ ที่แรกหมู่นี้เขาหมู่นี้บ่ทันชินเดะ ชินไปบัดนี้มาอยู่สามมื้อ
ขึ้นแล้ว ลึงแล้ว
แม่นบ่ บ่ย้านแม่นบ่ ที่แรกก็ประหม่าอยู่แม่นบ่
รู้จักคักแล้ว แม่
โอ้ เป็นตาหน่ายตั่วล่ะเนาะ คนเราบ่คือกันเดะพี่น้อง แต่ว่าใจดีใจงามอยู่ดอก แต่ว่าปากหั้นลวงไปทั่วทีปซื่อซื่อ ทางดีนี่ดีโพดแม่ไลหามาใส่
อย่าไปเศร้าเพิ่นเถาะ
เออ ซาบ่ได้ดอกเนาะพ่อเนาะ
อืม ยังเศร้าบ่ได้
ออนซอนผู้เฒ่ากินข้าว แน่ ผัดเซาบาดนี้
นี่พ่อขนม
อิ่มก็เศร้าก่อน
พ่อขนม
อิ่มแล้วแม่ล่ะ
น้ำน้ำอยู่ไหน
อิ่มแล้ว
อืม
กินบ่ค่อยได้หลายเดะผู้เฒ่า
กิน น้ำเลยหนูพอแปดสิบกว่าปีแล้ว
พ่อเบิ่งนี่บ่
อืมต้องเคารพนับถือป๊าดก่อนจะขึ้นเวทีนี่กราบขับตีนหมดเนี่ยกิน
ผู้เฒ่า กินข้าวแล้วกินน้ำนำก้นไปจั่งซี้หมดตั่วล่ะเนาะ
เอาไปน้อยนี่ลูกว่าอยู่ไอ้ว่าจากไปเช่าเป็นมานี่นี่
ผู้เฒ่าผู้ไสก็ดาย เอ้า
อันไหน
ไอ้เขาบอกกอดไปอยู่ไอ้ก็รู้เรื่องไปนอนหลับ
นอนหลับร้องยาขึ้น เอ้ามันว่าว่ามันอีเฟิร์สไหลติซั้นดอก
โอ้ ยเจ้า แม่ดองเจ้าก็ดูโอ
คนอยู่ไสพะนะเอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องให้ตุข้อยโสกันก่อน
เอาอีหลีเหรอ้เนาะเอาเจ้าก็ยิ้มแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำเย็นอยู่
จั่งไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ
ไปเห็นไหม น้ำแข็ง